ปัจจโย
ค่ะ
อันเนี้ยผมไม่ทราบว่า เป็นอะไรที่ต้องทำหรือเปล่าหรือว่าเป็นปัจจัยอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็กราบเรียนถามอาจารย์แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ข้อแรกนะคะ ไม่ว่าข้างหน้าข้างหลังก็ผู้หญิงมากกว่า นะคะ แต่ผู้กล้าก็นั่งข้างหน้า จริงๆแล้วคำว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยนะคะ หมายความถึงผู้นั่งใกล้พระศาสนา เพราะเหตุว่าถ้านั่งไกลไม่มาหาเลยอยู่แสนไกลจะได้ยินธรรมะได้ยังไง เพราะฉะนั้นผู้นั่งใกล้พระศาสนาหมายความถึงผู้ที่เห็นประโยชน์แล้ว ก็เข้ามาเพื่อที่จะฟังพระธรรม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าใครใกล้ใครไกล นะคะ ก็คือว่าผู้ที่เข้าใกล้พระศาสนา ไม่มีปัญหาเรื่องชายหญิงนะคะ เพราะแม้จะเกิดเป็นหญิงหรือเป็นชายก็เลือกไม่ได้ มารดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะคะ เวลาเกิด หลังจากที่สิ้นพระชนม์แล้วนะคะ ก็เกิดเป็นเทพบุตร ผลัดกันไปเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวชายแล้วแต่นะคะ แต่ว่าพอใจไหมที่จะเป็นอย่างไหน บางคนอยากเป็นผู้ชายมากเลย มีใครอยากเป็นผู้ชายบ้างไหมคะ บางคนก็อยากเป็นผู้หญิง นะคะ เพราะเหตุว่าประโยชน์คนละอย่าง ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะ สบายมาก อยู่บ้านไม่ต้องไปตากแดด ไม่ต้องไปรบ ไม่ต้องไปรักษาประเทศชาติทำอะไรเลย ใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปขนดินขนทราย เพราะว่าแรงไม่พอ เพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงเนี่ยสบายทุกอย่างจะว่าไป นะคะ สำหรับประโยชน์นะคะ แต่ความลำบากก็มีเยอะด้วยมากด้วย หลายเรื่องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต่างกันไป ตามกรรม เลือกไม่ได้เลย ไม่ได้เลือกว่าจะเป็นผู้หญิง หรือไม่ได้เลือกว่าเป็นผู้ชาย ชาติก่อนก็เป็นมาแล้ว ไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีปัญหา เป็นไปตามเหตุปัจจัย ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่ใช้คำว่าปัจจัยหมายความว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ จะเกิดขึ้นมาเองลอยลอยเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไม่ได้ ไม่เป็นเหตุเป็นผล แม้แต่เราพูดเรื่องจิต สภาพรู้ ซึ่งทุกคนก็บอกว่าทุกคนมีจิต รู้แค่นี้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้มากกว่านั้นว่าจิตนะคะ คือธาตุรู้ ธาตุหมายความว่าสิ่งที่มีจริง ซึ่งใครเปลี่ยนแปลงลักษณะนั้นไม่ได้ ให้จิตเกิดแล้วไม่รู้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นธรรมนิยามะ เป็นจิตตนิยามะ ธรรมเนียมสิ่งนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้น เกิดขึ้นเมื่อไหร่เป็นธาตุรู้ก็ต้องรู้ เพราะฉะนั้นนอนหลับสนิทยังไม่ตาย ขณะนั้นจิตก็เกิดดับนะคะดำรงภพชาติแต่โลกนี้ไม่ปรากฏเพราะเหตุว่าไม่ได้อาศัยตาจึงไม่เห็นไม่ได้อาศัยหูไม่ได้ยินไม่ได้อาศัยจมูกไม่ได้กลิ่นไม่ได้อาศัยลิ้นไม่มีรสปรากฏไม่ได้อาศัยการกระทบของกายเพราะกำลังหลับสนิทนะคะแต่ต้องมีจิตซึ่งเป็นธาตุรู้ เพราะฉะนั้นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยค่ะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองหมายความว่าเมื่อตรัสแล้วเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่จากการใคร่ครวญไตร่ตรองอย่างนักปราชญ์หนังสือหรือหลายๆเล่มที่เขาเขียนเรื่องจิตเรื่องอะไรนะคะแต่จากการที่ทรงตรัสรู้ว่าธาตุซึ่งไม่มีรูปร่างเลยแต่เกิดขึ้นรู้ ขณะนี้ค่ะทางตาเห็นทางหูได้ยินเพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าจิตแต่ละหนึ่งเกิดเพราะอะไรเป็นปัจจัยหรือว่ารูปแต่ละรูปเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรเป็นปัจจัยแต่เมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะต้องมีสิ่งที่อาศัยกันและกันทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในคัมภีร์อภิธรรมปิฎกนะคะคัมภีร์ปัฏฐานซึ่งกล่าวถึงปัจจัยอย่างที่ได้ยินได้ฟังนะคะเริ่มต้นไปงานศพก็เหตุปัจจโยอารมณปัจจโยนะคะ อันนั้นเป็นรูปของภาษาเพราะว่าคำที่ยังไม่มี โอโออาอาอีอีก็เป็นคำที่ยังไม่ได้แสดงว่าเป็นของใครหรือเป็นหญิงหรือเป็นชายตามรูปศัพท์เขาก็ต้องเปลี่ยนนะคะอย่างเราก็ใช้คำว่าเหตุปัจจัย อารมณปัจจัย แต่ถ้าฟังธรรมะแล้วก็รู้ค่ะว่าปัจจัยก็หมายความถึงสิ่งที่ทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นเช่นจิตมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยทุกครั้งที่เกิดเพราะจิตต้องอาศัยเจตสิกจึงเกิดขึ้นได้ เจตสิกก็เหมือนกันนะคะจะไปเกิดกับต้นไม้ใบหญ้ารูปธรรมไม่ใช่สภาพรู้ไม่ได้เลยเมื่อเป็นธาตุรู้ก็ต้องอาศัยจิตนั่นแหละเป็นปัจจัยเกิดขึ้น